ได้แล้ว
อ๋อมีอันนี้แปะได้ไหม
หยุดหลอกตัวเองเสี
เสี ยที
ยที
เราแปะตรงกระจกนี้ได้ไหมลูก
ถ้าหัวใจเธอมี
เออ
วันนี้เราคงได้คบกัน
เดี๋ยว
เธอ
ติดกระจกนี้ดีกว่าลูกอันนั้นเอาติดอันนี้ติดอันนี้ โอเค ดีมากดีที่สูงเนาะ สบายเลยแปะไปนู่นครูเอื้อมตายเลย3 4อุ้ย
อุ้ย
เอาของครูลูก thank you ลูก อ่ะดีมา3 4
พอเธอพอได้แล้วหยุดหลอกตัวเองเสียที
สัญลักษณ์ใส่ไปเนี่ยไม่ใช่เลย
หยุดหลอกตัวเองเสียที ถ้าหัวใจเธอมี วันนี้เราคงได้คบกัน เธอไม่มองยังฝืน
เออ
ก็หัวใจยังดึงดัน
ใช้ได้นะ
รอแค่เพียงสักวันเพื่อเธอจะมาเห็นใจ
เห็นนะครูชอบมากกว่าดึงอีกดึงอ่ะน้อย
เห็นใจไม่ยังไม่ได้ใส่ตัวสุดท้ายครับใส่ไม่ทัน
เห็ นใจ เพื่อเธอจะมา
มาเห็นใจ
คำว่าดึงดันอีกทีเธอไม่มอง
ยังฝืน
ฝืนไม่ถึง
เธอไม่มองยังฝืนก็หัวใจยังดึงดัน
ดึง
ดึงดึงดัน
ดึง
ดึงดัน
ที่บอกให้ขมิบก้นไง
ดึงดัน
สองตัวแรกยังไม่ดัน
ดึงดัน
ไปขมิบตัวที่สามดึงดัน
อยู่ทีก็หัวใจยังดึงดัน
ก็จะไปฟ้องชาวบ้านเขาอย่างนั้นทำไมล่ะลูกทำนิ่งๆทำเนียนๆใครจะรู้ใช่ไหมมันเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เสียงสูงขึ้นนะคะลองอีกทีหนึ่ง
เธอไม่มองยังฝืนก็หัวใจยังดึงดัน
เธอ ดี อีกทีเธอ
เธอไม่มองยังฝืนก็หัวใจยังดึงดัน
ไอตัวสูงสูงตัวที่สามมาดีแล้วแต่ตัวข้างหน้าเมื่อกี้ไม่ดี
ดึงดัน
โอเคอีกทีค่ะก็หัว
เธอไม่มองยังฝืนก็หัวใจยังดึงดัน
อย่านานไปนะ ไปเนียนๆเลยก็หัว
หัวใจยังดึงดัน รอแค่เพียงสักวันเพื่อเธอจะมาเห็นใจ
เกือบใช้ได้แล้ว
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟังหัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง ดึงดันไปรักเธอ
ดี
ห้ามตัวเองว่าพอสักทีกับเธอคนนี้ไม่ต้องไปเจอไม่มีวันเป็นเจ้าของใจเธอ
ใจ
ใจมันยังเกเรเสมอ
เสมอ
ใจมันยังเกเรเสมอไม่เคยจะเชื่อฟัง
คำว่าเคยระวังเคยไม่ต้องกดต่ำไม่
ไม่เคยจะเชื่อ
คำว่าเคยตัดไม่ต้องมีไถลูกเอาดึงต่ำไปเฉยๆ
ไม่เคย
ไม่เคยไม่เคย <laughs> ยาวดีมาก
ไม่เคยจะเชื่อ ไม่เคยจะเชื่อฟัง
ใจมันยัง
เกเรเสมอไม่เคยจะเชื่อ
ต่ำไป
ไม่เคยจะเชื่อฟัง
ดี เมื่อกี้อะไรนะ
ใจมันยังเกเรเสมอไม่เคยจะเชื่อไม่เคยจะเชื่อฟัง เคยจะเชื่อฟัง
เคยอยู่นี่
ไม่เคย เสมอไม่เคยจะเชื่อฟัง
ถูกครับพยายามมาเจอหาโน้ตดูนะคะลูกหาโน้ตเกาะเกาะดูนะครับ ลองดูทีหนึ่ง ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง คนที่ไม่
มีรัก
อย่าสั้นไปคำว่ารักทำไงให้มันเพราะ
รัก
รัก รัก
อันนี้เขาร้องสั้นนี่ครับ
เอาเหรอคนที่ไม่มีรักอย่างนี้เลยเหรอ
คนที่ไม่มีรัก
โอเคเดี๋ยวครูขอฟังทีหนึ่ง สั้นได้แต่ถ้าสั้นเกินไปก็ไม่เพราะแต่ถ้ายาวไปก็ไม่เพราะ
คนที่ไม่มีรัก
คนที่
ไม่มีรัก
เอาอย่างเงี้ยโอเคเมื่อกี้สั้นไปคนที่ไม่มีรัก ไปออกศึกกันแล้ว คนที่ไม่มีรัก
ก็ไม่มีทางรักเรา รักเรา รักเรา
เอาไปหูหนึ่ง
บนฟ้าไกล
คนที่ไม่มีรัก ไอ้เมื่อกี้เนี้ยที่ทำมันหลังๆก็ถูก มีรัก ถ้าเป็น
คนที่ไม่มีรัก
ต้องอย่างนี้ไม่ใช่คนที่ไม่มีรัก สั้นจิ๋วหวิวเลยนะคะ คนที่
ไม่มีรัก ก็ไม่มีทาง
ก็ไม่
ใช่
เป็นก่อมันก่อสร้าง
ก็
ไม่มีทางรักเรา
ก็ไม่มีทาง รักเรารักเรา
มีรัก
ก็ไม่มีทางรักเราไม่เหมือนนิยายนำเนา เลิกเอาแต่ใจเสียทีเอา
ตรงไหนต่อกัน
เลิกเอาแต่เลิกเอาแต่ใจเสียที
ใช่เขียนเองให้รู้ว่าสัญลักษณ์อะไรที่
เสียที
ต่อ
เสียที ต่อกัน
คือแบ่งส่วนให้ดีๆอะลูก
นิยายนำเนา
ร้องไป
เลิกเอาแต่ใจเสียที
พันหัวครูใช่ไหม
ใจตัวเองก็รู้
ใช่ปะ
คนมียังไม่ถึง
ยัง
คนเลย
ค่อยๆถ่ายทอด
คนมีอีกตั้งล้านคน ไม่มีเหตุผลที่เธอต้องเลือกฉัน
จากเป็นคน
ไม่เชื่ออะไร สุดท้ายก็ได้ แต่ถามตัวเองอีกครั้ง ตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น
ฉีกข้างไป
ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นขอได้หรือไม่
จริงไหม
เพราะอยากจะไม่เราเป็นปรากให้เรารักกันนานๆทั้งจนวันตาย โอ้
เสียงเยอะ
ฉันขอได้ไหม
สระโอ
โอ้ ฉันขอได้ไหม
สระโอ
โอ้
บอมต้องขยับตรงนี้นะ ถ้าไม่ขยับต่อไปบอมจะใช้คอหมดเลยนะ
โอ้
มันนะเนี่ยเราจับเขากัน เนี่ยตกลงคือพร้อมได้คิดว่าใช่ไหมมันต้องขยับตรงเนี้ย คนมีอีกตั้งล้านคนลองดิ
คนมีอีกตั้งล้านคน ไม่มีเหตุผลที่เธอต้องเลือกฉัน
จากเป็นคนไม่เชื่ออะไรแต่ตรงนี้สุดจากเป็นคนไม่เชื่ออะไร
จากเป็นคนไม่เชื่ออะไร สุดท้าย
สุดท้ายก็ได้
สุดท้ายก็ได้ แต่ถามตัวเองอีกครั้ง ตกลงคือพรหมลิขิตพรหม
ตกลงคือพรหมลิขิตพรหมลิขิต
ผมพรหม
พรหม
พรหมพรหม
ตกลงคือพรหมลิขิตปิดตัวคำปิดอะพรหม
พรหมพรหมพรหม
เออ
ตกลง
คือพรหมลิขิต
ใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นขอได้หรือไม่ เพราะอย่าทำให้เราพลัดพรากให้เรารักกันนานๆตั้งจนวันตาย
โอเค พักก่อนแป๊บ แป๊บเดี๋ยวเรียก สามสาวกัน
ขากันไกลล่าง พี่เสียงแฮปอ่ะ
แถบเนี่ย โอ้ยคราวนี้มานี่เลย
โหนี่แบบพี่เจอล็อกจังๆ
I did it my way.
One night
เฮ้ย เนื้อครูการไปวางไว้ไหนวะ
One night only one night only เจ็บคอ
อ๋อคนรู้ไม่ใช่โธ่
มีคนอีกเป็นล้านคน
เปลี่ยนมันเพลง
มือมองบน
อันนี้มันเซ็กซี่เกินอ่ะ
พี่อิงให้เลือกเพลงปัดกับเพลงนี้พี่อิงเลือกเพลงไหน
อะไรนะ
ให้เลือกเพลงปัดกับเพลงนี้
ปัด เพลงนี้แบบ
ปัดก็เซ็กซี่นะพี่ปัดต้องใส่แบบ hip hop girl
เออแต่มันก็ยังแบบว่านะ แต่อันนี้มัน สาวใหญ่อะเข้าใจปะ
มีคนเป็นล้านคนฉันไปคนจริงๆ
มาอีกแล้วว่าห้องนี้หนาวอ่ะ
เออห้องนี้เป็นแบบห้องเยือก
สุดท้ายก็ได้ แต่ถามตัวเอง
มีพรมอะ
ตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม
Yeah.
ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้นตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นขอได้มา เพราะอย่าทำให้เราพลัดพรากให้เรารักกันนานๆถึงจนวันตาย โอ้
ก็หลบได้นะ
กางเกงสีสวยดีอะชอบ
แล้วพี่อิงผอมลงเลย
ฮะเปล่าหรอกกางเกงมันทำให้เรียว
คนมี
กางเกงสีสวยอะ
หลายคนไม่มีเหตุผลที่เธอ ไม่มีเสียง ที่เธอต้องเลือกฉันที่เธอต้องเลือกฉัน
เฮ้ยระวังเสียงหาย
จะปลิ้นหน่อย
ที่เธอต้องเลือกฉัน
อินมาก
เป็นคนไม่เชื่ออะไรเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้าย
พรุ่งนี้หนาวอ่ะ
สุดท้ายก็ได้
มา สามคนต้องมีจดเนื้อด้วยนะ แบ่งก่อนมา อ่ะ นั่ง เปิดให้หน่อย เอาต้นฉบับมาลูก เอาซีดีไหมหรืออันนั้นแหละง่ายดีแล้ว
ให้มีปากกาไหมครับ
แล้วกันอ่ะ เอาเหรอ sorry
อ่ะได้ได้ได้อันนี้ก็ได้ ออนใหญ่ไป
ไม่ลองยิ้ม
ใหญ่ไปพอเก็บปากกา
ใหญ่ไป เขียนแล้วก็ซึมลงไปข้างล่างเลย
แท็กต้นๆเลยลูก
แท็กต่อจาก theme song เลยพี่
ไปซ้อมก่อนแล้วเดี๋ยวเรียกมา ดีมาก อันนี้พักเสียงเยอะๆนะ อันเนี้ย
อันที่มีฟ้าร้องเนี่ย
ฟัง backing track ยัง
ฟังแล้วค่ะ
จะเป็นอันเป็นตาม backing track ยืมปากกาด้ามไหมลูก คอย pause ให้กูกันด้วยนะ pause หาแรกปุยฝ้าย โป่ง come on อิง come on อันแรก หาที่สองลูกโป่ง ฝ้าย One Night อิงอันสุดท้าย
มีหลายอันนะมี4 อัน
พอชกัน ลูกสุดท้ายเป็นปุยฝ้ายนะ มันจะมีทั้งหมด4ลูกถูกป่ะ เอาอีกทีลูก
อันนี้พี่อิงใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ แล้วฝ้ายมีอันมันเป็นที่สี่แต่เป็นฝ้าย
ไม่เอาปากกาเล็กๆเหรอฝ้ายหนูจะ ตั้งแต่ต้นเลย
แต่มันต้อง
มีป่ะ
ไปเอา
วิ่งไปเอาป่ะ
หนูเขียนได้อยู่ค่ะครู
โอเค
โอ้ต้นออก
ปุยฝ้ายอิงอิง Come on baby ลูกโป่ง วันไหนฝ้าย อิง Come on Come on ลูกโป่งนะ แล้วอิงอิงวันไหนสุดท้ายแล้ว ปุยฝ้าย ลูกสุดท้ายเข้าใจยัง
ค่ะ
ป๋าแค่3บรรทัดยังละเอียดยิบขนาดนี้ อิงอิง Come on baby ลูกโป่ง ฝ้ายวันไหน แล้วก็อิง